สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินจ้า ผักอีตู่งามๆ จ้า เช้าวันนี้เนาะ สาวญ้อสิพาทุกคนมาตัดผักอีตู่ขาย ใบแมงลักเนาะพี่น้องนี่ งามๆ ได้ขายเด้อจ้าพี่น้องนี่ น้อยเดียวนี้ก็ได้ขายเด้อ สาวญ้อดีใจ ดีใจนี่ นี่ เพิ่นว่าให้โลละ 50 บาทพี่น้อง มาตัดผักอีตู่กับสาวญ้อเลยจ้า นี่สาวญ้อสิตัดผักอีตู่ขายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ นี่ มาลุ้นกันว่าเฮาสิได้สักบาทเนาะพี่น้องเนาะ ผักอีตู่ สวนน้อยๆ ของสาวญ้อนี่ทุกคนได้ขายเด้อจ้า นี่แล้วก็ผักอันนี้ นี่ผักอันนี้สาวญ้อก็งามแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ เอาที่เอามากับน้องเดือนเนาะ งามแล้วเด้อ นี่ สงสัยจะได้กินหมูมะนาวแล้วนี่ นี่ งามแล้วพี่น้อง แล้วก็นี่ ผักแพวเนาะพี่น้อง ผักแพวเพิ่นก็ซื้อ เพิ่นว่าหะ ได้สักกำเพิ่นก็เอา นี่เฮาก็สิตัดขายเนาะ ตัดขายนะจ๊ะ เฮาสิมาลุ้นกันว่าเฮาสิได้กี่บาทเนาะมื้อนี้ <coughs> นี่ เอาปลูกไว้กินเนาะ ปลูกไว้กินพอได้ขายพี่น้อง เฮาก็ดีกว่าปะให้เพิ่นอันเฒ่าแก่ถิ่มเนาะพี่น้องนะ เอามาดูกันเลยจ้า มา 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 มาเบิ่งกันเลย นี่ประมาณนี้นะจ๊ะ 1 กำ แต่เพิ่นให้เฮ็ดแบบนี้เนาะ จักกำละสักบาทสาวญ้อก็บ่รู้ล่ะ แต่เพิ่นซื้อโลละ 50 บาทเพิ่นว่านะ นี่ได้ 1 กำแล้ว สิได้พอฮอด 50 บาทบ่พี่น้อง เรามาลุ้นกันจ้า ได้เท่าไหร่ก็เอาเนาะค่ะเนาะ ดีใจขนาดเลย ไม่คิดว่าจะได้ขายพี่น้อง นี่ ไม่คิดว่าปลูกเล่นๆ เราจะได้ขายนะคะ นี่ เฮากินบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะเก็บขายปะ นี่กำที่สองจ้า เดี๋ยวสาวญ้อตัดออก สาวญ้อกะสิเอาฝุ่นมาใส่เนาะ ให้เพิ่นป่ง นี่เพิ่นกะเริ่มอยากแก่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะนี่ หอม โอ้ ได้เยอะอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อ้าย หอมเด้ ผักอีตู่งามๆ จ้า ผักอีตู่งามๆ <laughs> สาวญ้อได้ขายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจจังเลย ไม่คิดว่าเราจะได้ขายนะพี่น้อง นี่ สาวญ้อก็แยงคู่มื้อคู่มื้อ พอตัดแล้วก็แอบเสียดายอยู่นะพี่น้องเอ้ย บ่เป็นไรจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็อันนั้น เพิ่นก็แทงยอดขึ้นมาแล้ว เพิ่นยังสิป่งขึ้นมาใหม่ สาวญ้อจ่งไว้นี่เนาะ มีการแต่งกิ่งด้วยนะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ เดี๋ยวเพิ่นก็งามคือเก่าจ้า นี่ สาวญ้อตัดเอาประมาณนี้เด้อ ตัดเอาประมาณนี้จ้า นี่พอแล้วจ้า อันนี้จุ่มนี้สาวญ้อสิจ่งไว้กินซะก่อนเนาะพี่น้องนะ เผื่ออันพรุ่งนี้ป่ง เผื่อพรุ่งนี้ป่งเนาะ อันนี้สาวญ้อเก็บไว้ก่อนเด้อจ้าเด้อ พอดี จ้า หอมจังเลย หอม หอม หอมพี่น้อง หอม หอม นี่ มาตัดผักแพวกันนะจ๊ะ โอ้ ผักแพวสาวญ้อก็งามงามพี่น้อง นี่ หนึ่งกำจ้า ผักแพวงามๆจ้า อีตู่งามๆ ได้ขายแล้วเด้อน้องเดือนเด้อ พี่ได้ขายผักแพวผักอีตู่แล้วเด้อ โอ้ สิได้หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ ดีใจ ดีใจ ดีใจจ้า เก็บผักขายจ้า สาวญ้อสิทำโครงการขยายอันนั้นปลูกผักบ่พี่น้อง ฮะ ปลูกไว้กินเอง แล้วก็ได้ขายด้วย นี่ ทุกคน แถว ตัดไปก็เสียดายไปอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เสียดายอยู่ได้นี่ โอ้ย ตัดไปสาวญ้อก็เสียดายไปนี่ โอ้ย ผักแพวสาวญ้อคืองามแท้ทุกคน เห็นไหมคะ ผักแพวสาวญ้อคืองามแท้ บ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็โป่งใหม่เนาะ ตัดไป ปล่อยไว้เพิ่นก็แก่ถิ่มนะคะเนาะ ตัดจ้า เพิ่นเป็นดอกแล้วเพิ่นก็แก่แล้วพี่น้อง ตัดต้นงามๆ จ้า กำน้อยกำใหญ่เด้อ <laughs> กำน้อยกำใหญ่ เดี๋ยวแม่ค้าเพิ่นไปเพิ่นยังสิไปแต่งเอาดอกพี่น้องเอ้ย ขายให้คุณยายบายนะคะ คุณยายบายเพิ่นขายของอยู่ในอันตลาดริมน้ำพุงนะคะ ตลาดริมน้ำพุงเต่างอย ผู้ใดแวะเวียนมากะมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อจ้าเด้อ นี่ ยางหมดแล้วจ้ะ ยางสาวญ้อหมดเนาะ เดี๋ยวหาตัดไปก่อนแล้วจะไปมัดทีหลังก็ได้ พอก่อนนะจ๊ะ จ่งไว้ขยอมเนาะ สาวญ้อจ่งไว้ขยอมนึงแล้วจ้ะเด้อ จ่งไว้ตั้งเทื่อผัด อันเพื่ออยากซักวงซักได้นะพี่น้องนี่ สาวญ้อจ่งไว้ขยอมนึงจ้ะ ไปมัดผักกันเลยจ้า จ้า มามัดผักกันจ้า ผักแพวงามๆ จ้า มัดผักไปขายกันนะคะ ผักอันสวนเล็กๆ น้อยๆ ของเฮาข้างบ้านนะจ๊ะพี่น้อง สวนเล็กๆ ข้างบ้านของเรา ดีใจมากเลยค่ะ ได้ขายผักพี่น้อง ยายบาย เพิ่นรับซื้อนะจ๊ะ เนาะ เพิ่นถามซื้อผักสาวญ้อเด้ สาวญ้อดีใจขนาดเลย มาเบิ่งกันว่าเราจะได้กี่บาทพี่น้อง ผักแพวได้กี่กำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดกำ ผักแพวได้แปดนะจ๊ะ ผักอีตู่เฮา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ผักอีตู่ได้เก้ากำพี่น้อง เราจะได้กี่บาทกันเนาะวันนี้ ขายผัก ขายผักจ้า มาจ้า มาจ้า มาซื้อผักสาวญ้อเด้อจ้าเด้อ ผักปลอดสารพิษนะคะ บ่ได้พ่นยงพ่นยาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แต่ปุ๋ยขี้งัวเด้อค่ะนี่ สาวญ้อใส่แต่ปุ๋ยขี้งัวเด้อนี่ เฮ้ย หอม ดมแล้วดมอีกพี่น้อง หอม เริ่มสิเมาเลยนะนี่ <laughs> เริ่มสิเมากลิ่นผักนะนี่ ดังเริ่มตายแล้วพี่น้อง เริ่มตีเดียวตุ้มต่ำตุ้มต่ำแล้ว เฮาก็ปลูกไว้กินนะพี่น้องเนาะ ปลูกเล่นๆ ปลูกไว้แยง ปลูกไว้เล่นๆ ได้ขายเราก็ดีใจนะพี่น้อง ปลูกแยงปลูกเล่น เราได้ขายก็เป็นผลพลอยได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เตรียมส่งแม่ค้าจ้า ส่งยายบายนะจ๊ะ เดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวแวะส่งเพิ่นจ้า เดี๋ยวมาดูกันลุ้นกันนะจ๊ะว่าเราขายผักมื้อนี้สาวญ้อสิได้สักบาทพี่น้อง จ้า ถึงที่ทำงานแล้ว ส่งผักคุณยายบายเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ ได้ 60 บาทพี่น้อง ผักข้างบ้านสาวญ้อ สวนน้อยๆ สาวญ้อเนี่ย ขายได้ตั้ง 60 บาท ได้ค่าขนมแล้ว นี่ จ้า วันนี้ก็ขอเตรียมตัวทำงานก่อนนะคะ ทาแป้งแต่งหน้าก่อนนะคะ จ้า คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คุณผีบ้าอะไรแบบนี้